คุณครูหนูไม่เหมือนเพื่อนอะ ซื้อไหมครับซื้อไหมครับปริมาณหรือปริมาตร ปริมาตรปรคือดอเด็กปริมาตรมี หน่วยอยู่แค่กี่หน่วย สองหน่วยลูกมีอยู่แค่สองหน่วยคือมิลลิเมตรไหม มิลลิลิตรกับ ลิตรลูกมิลลิลิตรคือเรียกว่ามลภาษาอังกฤษเรียกว่า ml เขียนลงไปส่วนลิตรนะฮะลิตรก็คือลอลิงหรือ L โอเคไหมซึ่งมีความสัมพันธ์คือ1ลิตรเท่ากับ 1,000 มิลลิลิตร ทีนี้ ครูมีเรื่องสนุกสนานให้นักเรียนทำ ไหนใคร มีขวดน้ำเอามากินน้ำบ้างยกมือ เราจะเรียนจากสภาพจริงเอาขวดน้ำขึ้นมาดู ดูซิปริมาตรที่นักเรียนกินทุกๆวันเนี่ยมันมีปริมาตรเท่าไหร่ มีปริมาตรเท่าไหร่ปริมาตรอยู่ตรงนี้นี่ มาเขียนว่าปริมาตรสุทธิ600 มล มลไม่ได้อ่านว่ามลนะลูกอ่านว่า ย่อมาจากคำว่า มิลลิลิตรเพราะฉะนั้นเรียนกินเข้าไปเนี่ยเห็นไหมขวดน้ำได้เรียนกินเข้าไปเนี่ยมันมีปริมาตรอยู่โอเคไหม อันนั้นเท่าไหร่600มีใครให้น้อยกว่านี้ไหมมีใครให้มากกว่านี้มีใครกินขวดใหญ่ๆไหม ไหนมาดู 0.5 ลิตร คุณครูหนูไม่เหมือนเพื่อนอ่ะเพื่อนมีมิลลิลิตรแต่หนูมี 0.5 ลิตรคือเท่าไหร่นะเรียนว่า 0.5 ลิตร 500 มิลลิลิตร 0.5 ลิตรก็คือครึ่งลิตรนั่นแหละลูก ซื้อไหมครับซื้อไหมครับ นักเรียนครับซื้อไหมครับ อะไรนี่นักเรียนว่า สีทาบ้าหรอ เชื่อไหม อันนี้ไม่เป็นมิลลิลิตรเลยลูก เขาบอกว่าปริมาณสุทธิ 4.8 กิโลกรัมพนะ เอา ทำไมมันไม่เป็นลิตร โอเค มันเป็นกิโลกรัมเข้าใจหรือยังทำไมถึงต้องเรียนการวัดปริมาตร เพราะเราจะได้ดูปริมาณน้ำคงไม่มีใครเอาน้ำไปชั่งน้ำหนักเนาะว่าหนักกี่กิโลคุณครู ผมเอาขวดน้ำมา หนักกี่กิโล หนัก200 กรัมอย่างนี้ไหมมีไหมไม่ถ้าเราจะวัดในเรื่องของปริมาตรที่เรากินน้ำเข้าไปนี้เขาพูดถึงเรื่องของการวัดปริมาตรซึ่งมีหน่วยเป็น มิลลิลิตร